ปัญหาร้อยไหมแล้วโหนกใหญ่แก้มใหญ่มากองอยู่ด้านบนนี้จริงๆแล้วมันแก้ไขได้ครับ สวัสดีครับหมอบอลนะครับพบกับผมเป็น อี พี ยี่สิบหก นะครับวันนี้นะครับก็แน่นอนต้องมีเรื่องมาเล่านะครับก็เป็นปัญหาของคนไข้ของผมเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับเทรนด์ร้อยไหมกับฟิลเลอร์เนี่ยกำลังมาแรงเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่มีปัญหา นะครับเคยไปร้อยไหมแล้วโหนกดูใหญ่ขึ้นแล้วแก้มตรงนี้ดูใหญ่ขึ้นจริงๆแล้วมันแก้ไขได้ครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าการที่เวลาเราร้อยไหมเนี่ยร้อยไหมเนี่ยมันมีเทคนิคครับนะวิธีการร้อยไหมที่จะช่วยลบโหนกได้ทำให้แก้มดูแฟลตลงได้ทำให้แก้มดูแบนลงได้ปกติเนี่ยการร้อยไหมเนี่ยเราจะหวังผลอยู่สองประเภทนะครับก็คือกดชั้นไขมันกับ ดันชั้นไขมันขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราอยากสมมุติว่าเรามี area ที่เป็นแก้มตอบใช่ไหมครับเราก็ร้อยไหมลงลึกนิดนึงแล้วเราก็โกยตัว fat เนี่ยขึ้นมาสำหรับโหนกแก้มบางคนเนื้อตรงนี้เยอะใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีการร้อยตื้นแล้วตรึงไหมนะครับตรึงไหมมันก็จะเป็นการกดผิวหนังเนี่ยให้ไหมเนี่ยไปกดกับตัวชั้นไขมัน ทำให้นะครับบริเวณความหนาของบริเวณโหนกแก้มเนี่ยลดลงคนที่แก้มตอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ไหม โกยเอาแฟตที่อยู่ข้างในเนี่ยขึ้นมาได้ โดยวิธีการที่ร้อยไหมลงลึกแต่ถ้าอยากให้แก้มลดลงให้แก้มดูบางลงให้ไม่อยากให้แก้มดูใหญ่ก็ต้องร้อยตื้นนิดนึงแต่ว่าการร้อยตื้นก็อาจจะมีความเสี่ยงซึ่งอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ของคนร้อยนิดนึงถ้าเกิดลงตื้นเกิดอะไรขึ้นครับบางทีมันเกิด dimpling เกิดเป็นคลื่นซึ่งพวกนี้นะครับบางทีมันหายเองได้เนาะประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าคนที่ถูกร้อยเนี่ยคนไข้โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆที่จะต้องล็อกไหมผมบอกได้เลยครับบางทีมันก็ก็เกิด dimpling หรือเกิดคลื่นได้จริงๆแต่ว่ามันหายเองนะครับไม่ต้องกังวลจากประสบการณ์ของตัวเองที่เคยถูกร้อยไหมมาเนี่ยเคย dimpling ตรงบริเวณคิ้วครับมีแบบเป็นคลื่นอะนะครับก็ใช้เวลาประมาณสิบสี่วันมันก็หายของมันเอง นะครับหรือบางทีนานหน่อยก็ประมาณหนึ่งเดือน นะครับ ทีนี้ในช่วงแรกของการร้อยไหมเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของ inflammation คือการบวมนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแก้มเรามันทำไมดูดูใหญ่ขึ้นนะครับให้อดใจรอนิดนึงซึ่งบางคนบอกว่าอุ๊ยร้อยไปเนี่ยดูแก้มใหญ่นะครับดูแก้มใหญ่ก็ต้องรอให้ไหมเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางหรือว่าอาการบวมลดลงบางทีอาการบวมเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเดือนในคนที่อายุเยอะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าประสบการณ์และวิธีการร้อยคือสิ่งที่สำคัญสำหรับการร้อยไหม บางคนผิดหวังกับการร้อยไหม บางคนผิดหวังว่าอุ้ยทำไมมันเจ็บเหลือเกิน บางคนรู้สึกว่าการร้อยไหมมันดู hardcore มาก แต่วันนี้ครับลองเปิดใจร้อยไหมดูครับ เพราะว่าโปรแกรมร้อยไหมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นผลนะครับของการยกกระชับใบหน้าได้อย่างจริงๆนะครับสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยมันมีความหย่อนคล้อยมีความ sagging ถ้าไม่อยากไปดึงหน้า สุดท้ายแล้วเนี่ย device หรือว่า machine ต่างๆ หรือว่าเครื่องต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ ฉะนั้นไหมก็เป็นตัวเลือกนะครับที่ดีสำหรับคนที่ต้องการยกใบหน้าครับ สำหรับใครมีปัญหานะครับ ก็ปรึกษาผมได้นะครับที่ inbox นะครับหมอบอลนะครับ